สวัสดีครับผมเองนะผมกับรู้รอบรถ by เฮียนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูHonda City นะครับผมกระจกไฟฟ้ากดลงแล้วกดขึ้นไม่ได้ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันเลยว่า เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถเพราะมีประโยชน์กับคนทุกคนที่มีรถอย่างแน่นอน มาดูกันเลยครับ คันนี้จะเป็น Honda City นะครับผมอันนี้มาด้วยอาการที่ว่ากระจกไฟฟ้ากดลง เนี่ยแต่ขึ้นไม่ได้ สั่งจากฝั่งซ้ายก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันว่ามันเกิดจากอะไร จริงแล้วถ้าเกิดรถเพื่อนๆมีอาการแบบนี้นะฮะ ให้สังเกตได้เลย สวิตช์ control ด้านคนขับนะครับ จะเป็นตัวที่เสีย มันจะไม่สามารถสั่งงานอื่นได้ แต่สวิตช์ด้านนี้มันจะยังใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำ DIY ให้ลูกค้ากลับมาใช้งาน ได้ปกติโดยที่ใช้ฝั่งนี้คุมตัวมันเอง แต่ฝั่งคนขับฝั่ง main จะไม่สามารถคุมตัวนี้ได้ละ ให้ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปหาอะไรสวิตช์ตัวนู้นมาเปลี่ยน หรือถ้าเกิดใครไม่เปลี่ยนจะใช้ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ เดี๋ยวมาดูกันครับทำแบบไหน ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอดแผงประตูก่อนนะครับตรงนี้มันจะมีน็อต ไขควงแฉกอยู่ ก็ต้องแกะฝาครอบออกก่อน แล้วก็ไขน็อต2ตัวนี้ออก แล้วก็ ใช้ของแบนๆนะฮะแงะแล้วก็แกะพลาสติกฝาครอบตัวนี้ออก แล้วมันจะมีน็อตล็อกอยู่นะ เป็นไขควงแฉก2ตัว นี่ฮะ ถอดสายสวิตช์กระจกไฟฟ้าออกก่อน เสร็จแล้วแผงประตูเป็นกิ๊บนะครับ ก็สามารถใช้มือดึงออกมาได้เลย ออกมาแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ วันนี้เราก็จะมาจัดการ DIY นะผมให้ลูกค้าได้ใช้กระจกไฟฟ้า ได้ตามปกติก่อน โดยที่ใช้สวิตช์ของข้างมันเองเป็นตัวควบคุม ถ้าเพื่อนๆก็จะเห็นสายไฟนะชุดสวิตช์กระจกไฟฟ้า มันก็จะเป็น 5 เส้น ชุดสวิตช์ที่สั่งการมาจากด้านคนขับก็จะเป็นสีขาวกับสีเหลืองนะให้ตัดออกไปเลย เอากรรไกรตัดขาดไปเลย สาย2เส้นขาวเหลืองนะฮะให้เพื่อนๆปอกสายไฟออก แล้วก็ต่อรวมกันเลย ทำการต่อรวมกันแบบนี้เลย
5,700คือตัวเซรามิกตัวท็อปใช่ไหม
ใช่ครับผมเนี่ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเราก็ หาเป็นก้ามปูแบบนี้ครับเป็นหัวเบอร์10หรือเบอร์12ก็ได้แต่จะให้ดีใส่เป็นเบอร์10นะครับ แล้วเนี้ยขันลงกับ body รถเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ทำการเอาประเทศพันสายไฟหรือท่อหด พันไว้ไม่ให้มันช็อตกัน เสร็จแล้วก็เนี่ยฮะทำการ cable tie รัดเก็บสายให้ ดีๆครับ ด้านล่างก็จะมีเบอร์10นะฮะแล้วก็ขันออกแล้วก็ลงกาวที่นี่ได้เลย ก็ลงกาวตำแหน่งนี้ได้นะครับ จากใกล้หน่อย มาใส่แล้วเราจะมา test กันดูเลย เสร็จแล้วก็เสียบสวิตช์เข้าที่เดิมเลยนะครับลองกด test ดูได้เลย นี่นะครับ ขึ้นลงได้ตามปกติแล้วเห็นไหมครับตอนแรกนะครับมันจะลงได้อย่างเดียวขึ้นไม่ได้ อาการนี้ไม่ใช่เป็นที่มอเตอร์กระจกไฟฟ้าเสียนะครับ หลายคนเข้าไป ร้านตรวจเช็คมา คิดว่ามอเตอร์กระจกเสียนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ให้เราใช้งานได้ตามปกติก่อนที่จะไปหาอะไรมาเปลี่ยนนะฮะ หรือว่าใครจะใช้ยาวๆก็ได้นะครับไม่มีผล แค่เรากดขึ้นกดลงจากฝั่งคนขับไม่ได้เท่านั้นเอง และสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถเพราะไม่มีประโยชน์กับคนทุกคนที่มีรถอย่างแน่นอน เราเจอกันใหม่นะผมในคลิปหน้า สวัสดีครับ